สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกบูทุกคนนะครับเนาะเอานะครับนะวันนี้พาพี่พาน้องนะครับเนาะ มากินต้มขมพี่น้องเอ้ย นี่ขมขมสดหอนๆเลย มาพี่น้องเอ้ยดูเข่าเลย ต้มเปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห อื้อหือ อื้อหือ อืมเปื่อยดีครับ อำลำเลยขมอ่ะ สดหอนๆกันนะครับ นี่จำกะปิได้พี่น้องเลย โอ้เปื่อยดีครับพี่น้องสดหอนๆมีแห้งยาวเลย รับวิถีชีวิตหนุ่มโรงงานเนาะพี่น้องเนาะ เลิกงานกินง่ายๆถ้วยเดียวจานเดียวอิ่มเลย แบบละลายในปากเลยนี่มั่ม อืมมัน จัดจานดีครับ ร้านอยู่ไอ้ ซอยสิบสี่เนาะครับไทยธานีนะครับสิบสี่คอนเนอร์อย่างอย่างนะพี่น้อง เขาเอิ้นกันเนาะ เฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบเสียบร้านนี้ นี่เอาต้มมานำเสนอมันพี่น้อง บอกเลย จัดจานแซ่บขมอำลำดี จำกะปิไว้น้ำ เขาติดมือ เพิ่นให้ม้ามหลายเลยพี่น้อง สำหรับคนบ่มักกินปอดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ปอดมาแค่ชิ้นสองชิ้นหนึ่งเลยร้านนี้ เนี่ยปอด ข้อยบ่มักแล้วเนาะ นี่เขาเอิ้นอิหยังใส่บักเฟืองบ่ มันมาก็เป็นหมดข้างในครับ เปื่อยดีดีพี่น้องเลย มีม้ามพี่น้อง นี่เขาเอิ้นหยัง คล้ายๆสามสิบกีบไหม คล้ายๆคันแท่นา บ่ฮู้นะครับกินไปก่อนเนาะ